พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรัง สิวรีจะมหาเถรังอหังวันทามิ ทูระโตอหังวันทามิทาตโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรัง สิวรีจะมหาเถรังอหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิทาตโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสิวรีจะมหาเถรังอหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิทาตโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสิวรีจะมหาเถรังอหังวันทามิ ทูระโตอหังวันทามิทาตโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสิวรีจะมหาเถรังอหังวันทามิ อะหังวันทามิทาตโยอะหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สิวรีจะมหาเถรังอะหังวันทามิทูระโต อะหังวันทามิทาตโย อะหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สิวรีจะมหาเถรังอะหังวันทามิทูระโตอะหังวันทามิทาตโยอะหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สิวรีจะมหาเถรังอะหังวันทามิทูระโตอะหังวันทามิทาตโยอะหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สิวรีจะมหาเถรังอะหังวันทามิทูระโตอะหังวันทามิทาตโยอะหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สิวรีจะมหาเถรังอะหังวันทามิทูระโต อะหังวันทามิทาตโยอะหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันธัง สิวรีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิภูระโต อาหังวันทามิทาตโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันธัง สิวรีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิภูระโต อาหังวันทามิทาตโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันธัง
สิวลีจะมหาเถรัง
อาหังวันทามิภูระโต อาหังวันทามิทาตโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันธัง สิวรีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิภูระโต อาหังวันทามิทาตโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันธัง สิวลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิภูระโต อาหังวันทามิทาตโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ
นะโมพุทธายะ
พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อะหังวันทามิทุระโต
อะหังวันทามิธาตุโย อะหังวันทามิสัพพโส
พุทธธัมมสังฆปูเชมิ
นะโมพุทธายะ
พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อะหังวันทามิทุระโต อะหังวันทามิธาตุโย อะหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ
นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธัมมา
พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถา
พุทโมนะ
พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อะหังวันทามิทุระโต อะหังวันทามิธาตุโย อะหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ
นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ
พุทธบูชา
ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อะหังวันทามิทุระโต อะหังวันทามิธาตุโย อะหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธัมมา
พุทโธธัมโมสังโฆ
ยะถาพุทโมนะ
พุทธบูชา
ค่ะ นี่ก็ร่วมบุญกับอาจารย์เพิ่นเด้อค่ะพี่น้อง กับทีมงานที่เพิ่นเดินทางมาจากจังหวัดปทุมธานีเนาะค่ะ หรือว่าหลายๆ ที่เนาะค่ะ เพิ่นร่วมแรงร่วมใจเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มาสร้างหอโฮงซอยปู่อือรือราชานาคราชเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มักกะจัด ขัดกะผ่านค่ะ ทางช่องเสนอไป พ่อแม่พี่น้องมักตัวใดก็ลองคัดเอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะ ขอให้โชคให้หมานทุกๆ ท่านที่ได้มาเห็นมาชมในคลิปนี้เนาะค่ะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ สุขภาพแข็งแรงทุกๆ ท่านค่ะ สวัสดีค่ะ